ไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะซึ่งท่านก็ไปหารือนะคะกับเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาห์เรนเร่งกระชับความร่วมมือในด้านการค้าแล้วก็ด้านการลงทุนและความสัมพันธ์ในระดับประชาชนซึ่งก็หวังจะเห็นความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมระหว่างอาเซียนและบาห์เรนค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการพบกันนะคะระหว่างนางสาวมุนาอับบาส มะมูดรอดีนะคะเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาห์เรนประจำประเทศไทยที่เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในโอกาสที่เข้ารับหน้าที่โดยภายหลังการเสร็จสิ้นการหารือนะคะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยสาระสำคัญบอกว่านายกรัฐมนตรียินดีที่เอกอัครราชทูตบาห์เรนนะคะซึ่งเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการโดยไทยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของอดีตนายกรัฐมนตรีบาห์เรนซึ่งทรงมีบทบาทในการวางรากฐานความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศอีกทั้งพระกรุณาธิคุณในการส่งเสริมการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียจนทำให้ไทยและซาอุดิอาระเบียนั้นได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์เป็นปกติอย่างสมบูรณ์แล้วนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นนะคะว่าประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญของเอกอัครราชทูตบาห์เรนจะสามารถส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตลอดจนผลักดันให้เกิดความร่วมมือในสาขาที่ไทยกับบาห์เรนนั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมด้วย
โดยเอกอัครราชทูตบาห์เรนยินดีที่ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ และก็ยินดีที่ได้มาดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยพร้อมทั้งยืนยันว่าจะสานต่อความร่วมมือไทยบาห์เรนด้านทวิภาคีในทุกมิติ ทั้งนี้ไทยและบาห์เรนยังมีสาขาความร่วมมือที่มีศักยภาพอีกมาก โดยเฉพาะเรื่องของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว หวังว่าจะเห็นเรื่องของการพัฒนาความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศต่อไปและเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลาย หวังว่าจะมีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้แทนระดับสูง รวมทั้งการไปมาหาสู่ระหว่างภาคเอกชนและประชาชนมากยิ่งขึ้น ความร่วมมือทางการค้าและการลงทุน นายกรัฐมนตรีและเอกอัครราชทูตบาห์เรนนั้นต่างเห็นพ้องต้องกันว่า การส่งเสริมการค้าและการลงทุนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในวาระสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ภายหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสานต่อความร่วมมือในด้านการค้าและการลงทุน รวมไปถึงความมั่นคงทางอาหาร ในโอกาสนี้ครับ ไทยและบาห์เรนยินดีที่ศูนย์การค้าและบริการไทยนะครับ หรือว่าไทยมาร์ทในบาห์เรนเนี่ยจะได้มีการเปิดให้บริการแล้วเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะเป็นกลไกในการส่งเสริมการค้าระหว่างทั้งสองประเทศ และช่วยผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ไทยนั้นเป็นที่รู้จักในบาห์เรน และภูมิภาคตะวันออกกลางยิ่งขึ้น ด้านเอกอัครราชทูตบาห์เรนเองก็หวังว่าไทยจะสนับสนุนให้ภาคเอกชนไทยนั้นไปลงทุนในบาห์เรนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของภาคการผลิตการท่องเที่ยวและก็สุขภาพ โดยนายกรัฐมนตรีแสดงความขอบคุณที่บาห์เรนนั้นได้ฉีดวัคซีนให้เอกอัครราชทูตณกรุงมานามานะครับ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตตลอดจนคนไทยในบาห์เรน และก็ยินดีที่ทั้งสองฝ่ายนั้นมีความร่วมมือที่ใกล้ชิดกันในด้านสาธารณสุขอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะโครงการ Visiting Doctor Program กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเอกอัครราชทูตบาห์เรนนั้นยินดีที่จะสานต่อความร่วมมืออย่างใกล้ชิดต่อไป
สำหรับความสัมพันธ์ระดับประชาชนนะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ไทยจะได้ประกาศใช้มาตรการ Test and Go ซึ่งก็หวังว่านักท่องเที่ยวชาวบาห์เรนนั้นจะกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งด้านเอกอัครราชทูตบาห์เรนก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายทั้งสองประเทศจะเดินทางไปมาหาสู่กันได้มากขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยผลักดันความสัมพันธ์ระดับภาคเอกชนและก็ประชาชนความร่วมมือในกรอบพหุภาคีนายกรัฐมนตรีขอบคุณบาห์เรนที่สนับสนุนไทยในเวทีระหว่างประเทศมาโดยตลอดโดยเฉพาะในกรอบองค์การความร่วมมืออิสลามและการสนับสนุนไทยในประเด็นพื้นที่ชายแดนใต้ของไทยนะคะพร้อมชื่นชมบาห์เรนที่ได้รับตำแหน่งประธานกรอบความร่วมมือเอเชียระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งไทยในฐานะประเทศผู้ประสานงาน เอ ซี ดี พร้อมที่จะสนับสนุนบาห์เรนในการดำเนินงานอย่างเต็มที่ด้านเอกอัครราชทูตบาห์เรนสนใจเพิ่มพูนปฏิสัมพันธ์กับอาเซียนมากขึ้นโดยบาห์เรนได้เข้าเป็นอัครภาคีของสนธิสัญญาไมตรีและมิตรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเห็นความร่วมมือที่ใกล้ชิดและเป็นรูปธรรมระหว่างอาเซียนกับบาห์เรนและอาเซียนกับคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับต่อไปด้วยค่ะ